สวัสดีค่ะกุ้งจากคุณเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะคุณเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่สสาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะส่วนสาขา2จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ0ูนย์หกสามสี่ห้าศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสองสี่นะคะเป็นเบอร์ติดต่อกุ้งโดยตรงนะคะสําหรับวันนี้นะคะ สาขาระยองนะคะจะมีรถเข้าใหม่เป็นรถรุ่น L 3 4 0 8ด DT นะคะคงจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่นนี้กันนะคะค่ะรถคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L 3 4 0 8นะคะเป็นรถรุ่นนิยมเลยนะคะซึ่งคันนี้ได้มาตัวเปล่านะคะเราเอามาติดตั้งชุดใบดันคันล่างใหม่ซึ่งคันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่2,19000บาทนะคะได้ชุดใบดันใหม่ไปเลยนะคะแล้วก็ตัวหลังได้เป็นผ่านพรวนนะคะ นี่จะเป็นชุดใบดันตัวมือหนึ่งเลยนะคะระบบไฮดรอลิกใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วตัวยางของรถคันนี้นะคะยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะคะคงให้ไว้ประมาณ90%เลยนะคะสีสันตัวรถเราทำสีพร้อมใช้งานนะคะมีการทดสอบระบบแล้วพร้อมใช้งานนะคะค่ะไปดูที่ ท้องผู้โดยสารนะคะตัวเบาะรถนะคะยังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะแล้วก็ตัวหลังคานะคะเป็นหลังคาไฟเบอร์ของร้านโพลเสมอเองนะคะหลังคาใหม่นะคะตรงรุ่นนะคะค่ะตัวยางหลังนะคะยางหลังของรถคันนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะอยู่ในสภาพดีกุ้งให้ไว90้90%เเซเลยของโอตานิทั้งยางหน้ายางหลังนะคะตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโซ่ข้างนะคะชุดท้ายนะคะไม่ไม่มีตัวเชื่อมตัวอะไรนะคะค่ะรถอยู่ในสภาพสวยเลยนะคะรถคันนี้เป็นรถราคาประหยัดนะคะ219,000บาทยางทั้ง4เส้นดีหมด90%ขึ้นหมดเลยนะคะค่ะแถมได้ตัวใบดันดินหน้าตัวใหม่ไปเลยนะคะเดี๋ยวให้ช่างตั้มมาทดสอบระบบกันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทดสอบระบบเกียร์ระบบ เครื่องนะคะแล้วก็ไฮดรอลิกนะคะซึ่งลูกค้าท่านใดสนใจรถไถปรยปับสภาพพร้อมใช้งานนะคะคันนี้คุมก็แนะนำนะคะจะจับจองออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าจะสะดวกเข้ามาทดสอบระบบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะร้านคุนเสมออยู่ที่ตำบลกองดินนะคะลูกค้าสามารถปักหมุดที่ g o o g l e Map พิมพ์คำว่าคุณเสมอแท็กเตอร์นะคะมาได้เลยนะคะ จะมาถึงหน้าร้านเลยมาง่ายๆเลยนะคะรถสตาร์ทติดง่ายนะคะรถคันนี้นะคะคุ้มมากๆรุ่น L34 นะคะได้ยางส,สวยๆไปเลย4เส้นนะคะแล้วก็ตัวไปดันดิ่มหน้าใหม่เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเทาหลังนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปดูห้องเครื่องนะคะว่าน้ำดันไหมเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะคะ ท่อ,อตรงท่อกันนะคะว่าควันขาวไหมนะคะไม่มีควันขาวนะคะรถคันนี้นะคะเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกปกตินะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับรถรุ่น L3408 คันนี้นะคะราคาขาย219,000นะคะไปพร้อมกับใบดันดินหน้าและผ่านทวนหลังนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ